และสิ่งที่ถามมาว่า
อืม
ถ้าศาลไต่สวนว่า
อืม
คุณทักษิณเป็นผู้ต้องขังจริงหรือยัง
อืม อืม
ที่ผ่านมาสังคมเชื่อว่าคุณทักษิณเป็นผู้ต้องขังไปแล้วตามคำพูดของท่านอาจารย์วิษณุ
อืม
ถามว่าเชื่อถือได้ไหม
อืม
คุณต้องมีหลักฐานในการพิสูจน์เพราะยุคนี้เนี่ยทุกอย่างของนักโทษจะถูกบันทึกไว้หมด
อืม อืม
สิ่งที่ถ้าศาลฎีกาท่านไต่สวนว่าคุณทักษิณเป็นนักโทษได้โทษทีคุณทักษิณเป็นผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำจริงหรือไม่
ค่ะ อืม อืม อืม
เพียงแค่ศาลท่านไต่สวนตามเอกสารผมระบุเลยว่า
อืม
เอาง่ายที่สุดดูมาตรา36แล้วเดี๋ยวผมจะพูดเป็นแบบภาษาชาวบ้านให้ฟัง
อืม ค่ะ อืมมาตรา36ของพรบราชทัณฑ์
ของพรบราชทัณฑ์ใช่
อืม
ถ้าไต่สวนตามมาตรา36จะบอกเลยว่าในวันรับผู้ต้องขัง
อืม อืม
คุณจะต้องลงทะเบียน
ค่ะ
การลงทะเบียนนี้ใช้คำว่าลท
อืมอืม
101 ลท101เป็นเอกสารราชทัณฑ์
อืม อืม
ที่ผู้ต้องขังที่มีหมายศาลมาแล้วทุกคนต้องมา
อืม
ถูกลงทะเบียนและ
อืม
ลงทะเบียนประวัติชื่อนามสกุลของผู้ต้องขังเลขประจำตัวประชาชน
อืม ถ่ายรูป อืม
ข้อหาฐานความผิดนั้นการบันทึกลายนิ้วมือสิ่งแสดงลักษณะเฉพาะบุคคลตำหนิรูปพรรณคือการถ่ายรูป
อืม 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 อืม
ผมต้องย้ำการถ่ายรูปเหมือนที่เราเห็นในหนังคุณต้องถอดเสื้อนะ
ค่ะ เออ
ถอดเสื้อเพื่อเห็นถ่ายรูปครึ่งตัวเห็นตำหนิรอยสักด้านซ้ายด้านขวามีรอยสักไหม
อืมอืม อืม
แล้วถ่ายรูปโคลสมาตรงหน้าเพื่อเห็นรูปหน้าคนรูปเหลี่ยมรูปรี
อืม ด้านหน้าด้านข้าง
ด้านข้างขวามีรอยสักข้างขวาไหมด้านข้างซ้ายมีรอยสักหรือมีรอยแผลเป็นไหมเผื่อวันดีคืนดีนักโทษรายนี้หนีขึ้นมา
เออเออ อืม เออ อืม อืม
รูปพรรณสันฐานนี้
จะได้ใช้ให้เป็นประโยชน์ในการติดตามตัว
จะต้องเอามาแสดงในการเปรียบเทียบ และรูปนี้จะถูกส่งไปที่ กองประวัติอาชญากรรม
อืม อืม
เพื่อบันทึกเป็นประวัติของ
บันทึกเก็บเอาไว้เออ
นักโทษคนนั้นไว้
อืม
งั้นถ้าศาลเนื่องจากพวกเราไม่มีสิทธิ์ในการขอลท
อืมอืม อืมอืม
101ในการบันทึกประวัติของนักโทษ
อืม ค่ะ
และการถ่ายรูป
อืม
แล้วย้ำนะการถ่ายรูปผมถามทุกเรือนจำเท่าที่ผมได้คุยหลายเรือนจำต้องไปถ่ายในแดนเท่านั้น
อืม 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 อืม
แม้แต่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อืม
ก็อยู่ที่ผู้บัญชาการเรือนจำจะให้ไปถ่ายที่แดนไหน
อืม
การทำประวัติจะทำที่แดนไหนต้องทำหลังกรงขัง
อืม
ทำข้างนอกไม่ได้
อืม
ไม่มีการทำที่ห้องธุรการ
อืม
เหมือนเราถ่ายบัตรประชาชนเราทำที่ห้องธุรการ
อืม
แต่การถ่ายรูปของผู้ต้องขังเพื่อลงลท101ต้องทำเข้าไปข้างในคุก
เออ เออ
ถามว่าคุณทักษิณได้เข้าไปในคุกนั้นเพื่อไปถ่ายรูปหรือยัง
อืม
หลักฐานพวกนี้มันมี
อืม
ถ้าศาลท่านไต่สวนขอลท101 ศาลท่านไต่สวนขอรูปต่างๆที่ถูกบันทึกไว้ซึ่งพวกนี้มันต้องเก็บเข้าไฟล์อยู่แล้ว
อืม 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 ค่ะ อันนี้ที่กองอาชญากรรมก็ต้องมีเนาะ
และ กองอาชญากรรมก็ต้องมีและที่สำคัญที่สุด
เออ
เอาง่ายๆอันนี้คือเอกสาร
อืม
ของศาลเหมือนกัน
ค่ะ
คือนักโทษทุกคนหลังจากมีหมายศาลออกมาแล้วเนี่ย
อืม อืม
ที่ศาลจะต้องมีการปั๊มลายนิ้วมือซ้ายขวา
อืม อืม
อันนี้ เห็นไหมฮะ
อืมคือต้องลงประวัติหมดเลยชื่อนามสกุล
ต้องลงประวัติต้องทำที่ศาล
มีคำสั่งศาลด้วย
ใช่
เออเออเออ
แล้วเอกสารชิ้นนี้จะต้องมีเพื่อไปสัมพันธ์กับเวลามาทำรท101คือลงทะเบียนราชทัณฑ์101และรูปเอาแค่เอกสารพวกนี้รูปแล้วรท
ค่ะ เออ อืม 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 อืม
101เอาเนี้ยมาให้ศาลได้ยืนยันที่ว่า
อืม
ไม่ใช่แค่คำพูดของอาจารย์วิษณุ
อืม
ผมสมมุติว่า
อืม
ศาลท่าน มีข้อฉงนเหมือนพวกเราว่าเอ๊ะ
อืม
คือผมได้รับข้อมูลจากคนนายบอกเฮ้ย
อืม
ไม่มีเขาจริงเท็จนี่ผมไม่รู้นะแต่หลายคนก็ไม่เชื่ออาจารย์วิษณุแต่ถ้าศาลท่านไต่สวนว่าเฮ้ยยังไม่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเลย
อืม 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 อืม
มันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะเท่ากับว่ายังไม่ได้ติดคุกเลยนะ
อืม ค่ะ
ถ้ายังไม่ได้ติดคุกนี่ไอ้คดีการเจ็บป่วยเนี่ยจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องเอามาใช้ประกอบก็ได้
อืม คือคุณหมอวรงค์กำลังถามหาเนี่ย ใบลงทะเบียนเนี่ยของคุณทักษิณว่ามีหรือไม่
ถูกต้อง ถูกต้อง
เออซึ่งหลักฐานเนี่ยมันจะเป็นการยืนยันได้อย่างชัดเจน
ว่าเบื้องต้นคุณเข้าไปเป็นผู้คุมขังหรือยัง
เออ เออถ้าเกิดไม่มีมันจะส่งผลยังไง
ไปอยู่ในเรือนจำหรือยัง ถ้าเกิดไม่มีมันจะจบเลยนะเท่ากับคุณยังไม่ถูกคุมขังเลยนะ
เออ
เท่ากับคุณขัดหมายศาลตั้งแต่ต้นเลยนะ
เออคือเหมือน
ถ้าไม่มีหลักฐานนี้
ละเมิดอำนาจศาล
ก็ทั้งละเมิดอำนาจศาลและไม่ปฏิบัติไปตามหมายศาลที่ศาลสั่งให้คุมขังนักโทษคนนี้
เออ อืมอืมอืม อืมถ้าอย่างนี้กรมราชทัณฑ์เนี่ย
ก็จะหนักขึ้นเขาคืองานนี้ทุกดอกกรมราชทัณฑ์หนักหมดเพียงหนักหนักมากขึ้นและหนักที่สุดแต่ถ้าไม่มีหลักฐานพวกนี้ยิ่งหนักมาก
อืม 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 อืมอืม อืม อืม